Together Podcast.
ทำในสิ่งที่รู้มากพอ ทำไมคนส่วนใหญ่จึงกลัวความเสี่ยง เหตุผลแรกก็คือ เราไม่สามารถรู้ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ว่าเราเสี่ยงแล้วจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว เหตุผลที่2ก็คือ เราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง และในสิ่งที่เราทำ ทำไมเราจึงเห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่กล้าเสี่ยง และไม่ค่อยกลัวความเสี่ยง นั่นไม่ใช่เพราะคนเหล่านี้เป็นพวกบ้าบิ่น และพร้อมจะสูญเสียอะไรก็ได้ แต่เพราะพวกเขาเชื่อมั่นในตัวเอง และในสิ่งที่พวกเขาทำ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่พวกที่ชอบเสี่ยงอย่างโง่เขลา แต่พวกเขาจะเลือกเสี่ยงอย่างฉลาด สิ่งแรกที่นักเสี่ยงเหล่านี้จะทำก็คือ เรียนรู้สิ่งที่จะทำให้มากที่สุด และต้องแน่ใจว่าเรารู้ในสิ่งที่จะทำมากพอก่อนที่จะตัดสินใจ ถ้าพวกเขาไม่รู้ พวกเขาจะไม่ทำ ถ้าพวกเขาอยากทำ พวกเขาจะเรียนรู้ พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าผลลัพธ์จะต้องออกมาเป็นอย่างที่คาดคิด 100% เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่การคาดการณ์ของนักเสี่ยงที่จะประสบความสำเร็จเหล่านี้มีโอกาสที่จะผิดพลาดน้อยมาก เพราะก่อนที่จะตัดสินใจทำและเสี่ยง พวกเขาเรียนรู้ ศึกษา และหาข้อมูลมาอย่างดีที่สุดแล้ว ความเสี่ยงในแต่ละสิ่งที่เราทำ 10% เป็นเรื่องของโชค และ 90% ขึ้นอยู่กับที่เรารู้มากแค่ไหน คนที่กลัวความเสี่ยง ส่วนใหญ่มักรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลยในสิ่งที่จะทำ และพวกเขาก็ขี้เกียจเกินไปที่จะเรียนรู้ ในที่สุดพวกเขาก็เลือกที่จะไม่เสี่ยง แม้เพียงสักครั้งในชีวิต และโอกาสที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จ แม้ในสักสิ่งก็ไม่มีทางเกิดขึ้น ในทางกลับกัน คนที่กล้าเสี่ยงกลับกล้าเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มเรียนรู้ว่าความเสี่ยงไม่ได้น่ากลัว เพราะส่วนหนึ่งที่กำหนดผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำก็คือตัวเราเอง ที่สำคัญคนเหล่านี้รู้ว่าการเสี่ยงแล้วสูญเสียไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย หากคือการเรียนรู้และประสบการณ์ที่ดีที่สุด คนที่เคยเสี่ยงแล้วสูญเสียจะไม่กลัวอะไรอีกต่อไป ในขณะที่คนที่มัวแต่กลัวการสูญเสียจะกลัวความเสี่ยงไปตลอดชีวิต และพวกเขาจะไม่มีวันได้รับสิ่งที่ต้องการ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลก ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ และพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ